ตอนนี้ผมกำลัง road trip จากเท็กซัสไปเนวาดานะครับ เป้าหมายก็คือเมืองลาสเวกัสในเนวาดา แต่ระหว่างทางเนี่ยก็อาจจะแวะที่นู่นที่นี่ เรื่องราวต่างๆ จะเกิดขึ้นมากมายนะครับในทริปนี้นะฮะ มีทั้งลี้ลับ USA มีทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับรถนะครับ แล้วก็ เป็น vlog แบบเดินทางแบบนี้นะฮะ วันแรกเนี่ยอาจจะ ถ่ายอะไรมากไม่ค่อยได้ เพราะว่า ต้องรีบไปให้ถึงโรงแรม ก่อน5 ทุ่มขับมาตั้งแต่เช้าเนี่ยประมาณ เกือบ10 ชั่วโมงแล้วจากฮิวสตันไปเอลพาโซเนี่ยคือแบบใช้เวลานานมาก มันกว้างจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบขับรถต่อพยายามไปให้ถึงเมืองเอลพาโซคือสุดเขตทางซ้ายของเท็กซัสเลย ติดกับเม็กซิโกนะครับ แล้วก็ติดกับนิวเม็กซิโกด้วย จะไปให้ถึงก่อน5 ทุ่มนี่แหละ แล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยเริ่มกันใหม่ฮะถ่ายจากเอลปาโซขึ้นไปจนถึงอาริโซนาแต่เป้าหมายสูงสุดของเราในการ road trip ครั้งนี้ก็คือลาสเวกัสครับ นี่เป็นเช้าวันใหม่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยขับรถจากฮิวสตันมาจนถึงเมืองเนี้ยเอลพาโซนะครับ ยังไม่พ้นเขตเท็กซัสเลย คือมันเป็นสุดเขตของเท็กซัสแล้วล่ะ เป็นเมืองที่ อยู่ติดระหว่างเม็กซิโกกับรัฐ นิวเม็กซิโก เรียกได้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายเลย แล้วก็เป็นเมืองที่วิวสำหรับผมนะ น่าจะแตกต่าง จากเมืองอื่นๆในเท็กซัสทั้งหมดนะครับ คือวิวฝั่งนี้มันก็เริ่มจะเป็นทะเลทรายละ เวลาของเมืองนี้แตกต่างจากฝั่ง เมืองฮิวสตันออสตินเลย ที่นี่จะช้ากว่า 1 ชั่วโมง เพราะว่า time zone มันเปลี่ยนเนาะ คือรัฐเท็กซัสมันกว้างมากอะครับ และนี่ก็คือสภาพห้อง ราคา 180 เหรียญ อันนี้บวก tax แล้วนะครับ 180 เหรียญ ที่โรงแรมเนี้ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของโดฟอันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมนะครับ ก็เป็นที่ล้างมือเนาะ แล้วก็มีโลชั่นให้ด้วยนะ เท่านั้นไม่พอนะฮะ ที่อาบน้ำ คือ body wash แชมพู ครีมนวดผมก็เป็นของโดฟหมดเลย ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกแล้วเป็นเวลา 11 โมง เราจะใช้เวลา ขับขึ้นเหนือไปอีกนะครับ ถึงจุดหมายเมืองฟินิกซ์เนี่ยก็ ประมาณ 7 ชั่วโมง อยากรู้ครับเจนุ่น
Welcome to New Mexico.
เฮ้ย ถึงนิวเม็กซิโกแล้ว
Welcome.
เพิ่นบอก Welcome to New Mexico
ก็คือเราออกจากเท็กซัสแล้ว
นี่เราออกเท็กซัสแล้วนะ แป๊บเดียวเองอะคือมันแบบ นิดเดียวเองขับออกมาแบบ 10 นาทีเองมั้ง
อืม
เราอยู่นิวเม็กซิโกแล้วครับ จะถามว่าเจนุ่นเมื่อวานนั่งรถมาเนี่ย 12 ชั่วโมงจากฮิวสตันมาถึงเอลพาโซ
ค่ะ ค่ะ
เมืองสุดท้ายของเท็กซัส รู้สึกปวดก้นไหม
ไม่ค่ะนั่งนุ่มสบายมากนั่งมา12 ชั่วโมงแล้วนี่เฮียเขาขับมาคนเดียวเลยนะ แวะนี่คือแวะปั๊มเติมน้ำมันเท่านั้นเข้าห้องน้ำเท่านั้นแล้วก็ขับต่อเลยนะ
เออไม่ง่วงเลยอ่ะ
เออ เออเป็นเพราะว่าขับซูบารุใช่ไหมคะ
<laughs> เกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามีคนถามเหมือนกันว่า ไอ้รถคันนี้เวลาขับ road trip เนี่ย ผมรู้สึกแบบปวดก้นหรือเปล่า เมื่อยก้นหรือเปล่า เมื่อยหลังหรือเปล่า เออ
อืม
บอกเลยว่าไม่นะครับ นี่มีคน confirm แล้วเมื่อวานผมถาม
ค่ะ เออก็
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่นะมันสบายนุ่ม
เออ มัน
สบาย
อาจจะเป็นที่เบาะด้วยแหละมั้ง แล้วก็เออ มันก็ขับเพลินๆนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่าขับผ่านทะเลทรายแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเรื่องปัญหาความร้อนตอนนี้ Oil Temperature อยู่ที่ 210 ฟาเรนไฮต์เมื่อวานที่วิ่งมา max สุดอยู่ที่ประมาณ 221 ฟาเรนไฮต์อากาศที่เท็กซัสกับอากาศทางฝั่งนี้มันไม่เหมือนกันนะ ทางฝั่งนี้จะร้อนกว่านะครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ White Sand National Park ของรัฐนิวเม็กซิโกนะครับ ก็คือออกนอกเส้นทางที่เราจะเดินทางไปยังอาริโซนาเมืองฟินิกซ์เนี่ย มาประมาณ 50 นาที ไหน ๆ ก็ผ่านแล้วอะแวบสักนิดนึง โอ้โห ธรรมชาติเนาะ ผมว่าตรงนี้แหละ น่าจะเป็นฉากหนึ่งใน Transformer ภาคแรกอะเนาะ ที่ไอหุ่นยนต์แมลงป่องมัน ไล่ สู้กับทหารที่รอดชีวิตอะครับ คือนุ่นอยากมาถ่ายรูปกับทรายอะไรทรายขาว แค่นั้นเองก็เลยแต่งตัวแบบนี้มารับแดดเลย
ได้ขาว แล้วแต่ค่ะ
ไอคนที่ดำเนี่ยคือคนไทย
ทุกคน
ดำแล้วเนี่ย
นุ่นดำเหมือนกันอ่ะดู
ดำอะไร
โนอยู่เอามาเทียบกันเห็นไหม
โอ้โห
เห็นนะ
คนละสีเลย เกียมแล้วไปขึ้นรถ
ไปแล้วร้อนมากเร็ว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 
ร้อน โหเนี่ยคนก็ตึมเลยนะตอนแรกเรามาจอดมีอยู่คันเดียวมีแค่เราคันเดียวนะ ตอนนี้มาจอดกันเต็มไปหมดแล้ว อุณหภูมิจริงๆภายนอกตอนนี้นะครับอุณหภูมิมวลรวมของอากาศอยู่ที่33องศาแต่ที่มันร้อนจริงๆคือมันร้อนแดดครับแดดมันแสบมากอ่ะ ปากแห้งเลย ดีนะที่ว่าเรา ซื้อน้ำแพ็คมาไว้อยู่ในรถเพราะฉะนั้นน้ำเราไม่ขาดแน่นอนพอแล้วเราออกนอกเส้นทางมาแค่นี้แหละเดี๋ยวเรากลับเข้าเส้นทางมุ่งหน้าไปยังอาริโซนาเมืองฟินิกซ์ครับผม ตอนนี้เดินทางกลับมายังเส้นทางหลักแล้ว ตามเวลาที่ Google บอกนี่ก็5ชั่วโมง49นาทีเราถึงจะไปถึงจุดหมายในวันนี้นะครับในคืนนี้
Take the exit toward I-10 West.
อันนี้เป็นจุดตรวจ ด่านตรวจต่างด้าว
Continue on I-10 West for 98 miles.
เผื่อมีคนลักลอบเข้าประเทศหรือไม่ก็เป็นตรวจพวกแบบ ลักลอบขนอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเข้ามาในประเทศอะไรเงี้ย รอบนี้ต้องหยุด สนิท
อืม
ต้องแบบสนิท
stop sign เห็นไหม
สนิท
stop sign นะแล้วก็ยืนมองเฉยๆเนี่ยเมื่อกี้กูก็ยืนเฉยๆถูกไหมแล้วเขาบอกให้หยุดอย่างเงี้ย
สนิท แล้วก็ไป ทอร์นาโดลูกเล็กๆอย่าโดน โอ้ย ใช่จริงๆดูใบชัดๆมันเป็นคลื่นมาเลยครับฝุ่น โอ้พายุทรายจริงๆด้วยครับ เรากำลังจะฝ่าพายุ ทรายข้างหน้า แล้วก็ จะเลยไปเจอฝน นี่ฮะพายุทรายฝุ่นตลบเลย สนุกสนานกันไป ว้าวฝ่าเขาพายุทรายจริงๆด้วยโอ้ยลมแรง ลมตีรถโยกเลย
จริงเหรอ
จริงๆ
เออลมแรงอ่ะ
ลมแรงมากลมแรงมาก ตีรถโยกเลยอ่ะ
มาไกลก่อนได้
แต่ลมยังแรงอยู่ลมยังแรงอยู่
ได้ยินเสียงเลยอะเสียงลมอะ
ข้างหน้ามีอีกชุดหนึ่ง
เป็น panel นี่หว่า
นั่นอะไรอ่ะ โซลาร์เซลล์เหรอ
เออโซลาร์เซลล์ บอกแล้วว่าติดโซลาร์เซลล์
เรายังไม่ผ่านพายุทรายเลยครับ ตอนนี้คือผมต้องขับช้าลงเพราะว่า รถเรามันก็สูงด้วยไง ตอนนี้คือขับไปเนี่ย ลมพัดกระโชกแรงตลอดเวลาเลยนะครับ ต้องพยายามประคองพวงมาลัยให้ดี ลมแรงมากๆ แรงจริงๆ ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นที่เปิดโล่งด้วยไงฮะ เป็นทะเลทรายพอมีพายุมีลมอะไรมาเนี่ย คือมันเต็มๆอ่ะ มันไม่มีต้นไม้ ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ไม่มีตึก ไม่มีอะไรที่แบบ ลดความแรงของลมเลย มันก็เลยแบบ เต็มๆอะครับ เราอยู่บนที่แบบ เปิดโล่งอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมแรงมากมากๆจริงๆ ตอนนี้มือแบบ กล้ามแขนขึ้นอ่ะ เข้าอีกแล้วครับ เข้าอีกแล้วครับ โอ้ย ไม่แน่ใจว่าเส้นที่เราจะไปเส้นหลักเนี่ย I-10 มันปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นรถตำรวจเริ่มมาจอดเปิดไซเรนละ แล้ว Google มันบอกว่า ปิดด้วยนะ จอดแวะเติมน้ำมันก่อนครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเนี่ยพายุจะหนักขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวอาจจะ ลงไปเติมน้ำมันลำบาก หรือเราอาจจะต้องอะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าเจอปั๊มน้ำมันเติมก่อน แต่เวลาเดินทางไกลผมสไตล์ผมจะประมาณเนี้ย ถ้าเกิดแบบอยากจะเข้าห้องน้ำหรืออะไรที่แวะปั๊มก็คือเติมไปเลย ให้มันเต็มตลอดเวลา พายุแบบ หนักมาก ผมพยายามจะวิ่งเส้นทางหลักนะครับ I-10 แต่ Google เนี่ยมันก็พยายามให้ผมวิ่งมาเส้นทางนี้ถึง2รอบเลยนะ ตัดสินใจแวะเติมน้ำมันเมื่อกี้ถูกแล้วนะครับ เพราะว่า ทางเส้นหลักเนี่ยน่าจะขับไปอีกสักระยะหนึ่งอาจจะชั่วโมงหนึ่ง มันจะไปถึงเมืองเมืองหนึ่งอ่ะ ผมเห็นว่ามันถนนปิด เป็นไงฮะ คือเนี่ยไม่ใช่เส้นหลักมันจะเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยแหละ เพราะฉะนั้นเติมน้ำมันมาดีแล้ว ฝนตกแล้วครับ ตอนนี้ออกจากรัฐนิวเม็กซิโกเข้าเขตรัฐอาริโซนาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 4 ชั่วโมงจะถึงที่หมายในคืนนี้ของเรา ที่เมืองฟินิกซ์ พอมันมีเมฆฝนมีเมฆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ6 โมงดูเป็น6 โมงจริงๆแต่พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลยนะ ยังไม่ตกดินเลย ข้อดีของการมีฝนวันนี้ก็คือมันทำให้ ไม่ร้อนครับ เท่าที่ผมขับผ่านเมืองนี้มานะครับ ถือว่าเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีพวกเหมืองโรงงานทางรถไฟเยอะมาก ทั้งที่ตัดผ่านแล้วก็ทั้งที่อยู่ข้างบน คือมันให้อารมณ์เหมือนแบบ ถ้าใครได้ดูหนังสมัยก่อนเนาะ Under Siege ภาค 2 ที่เป็นขบวนรถไฟ มันจะวิ่งผ่านเมืองประมาณนี้แหละครับ ดูโรงงานตั้งอยู่บนภูเขา อารมณ์เหมือนพวกเกมแบบ Resident Evil ภาค 4 อะไรเงี้ย วู้
ว้าว
ตอนออกอุโมงค์ต้องระวัง
ที่มันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
ใช่ ต้องค่อยๆ เพราะเราไม่เห็นข้างนอก
ไม่เอ้ย คุยกันเรื่องของ
และแล้วเราก็ขับพ้นหุบเขาทางอันเปล่าเปลี่ยวมาเจอเมืองแล้วครับ คิดว่าน่าจะเป็นเมืองฟีนิกซ์แหละฮะ อาจจะเป็นแบบชานเมืองเนาะ นี่ดึกแล้วนะครับ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้ว ดูอุณหภูมิข้างนอก 105 ฟาเรนไฮต์ คือ ร้อนกว่า เท็กซัสตอนกลางวันอีกอะ <laughs> ถึงแล้วครับ นี่คือ ที่ที่ผมจะมา
In 800 feet, turn right onto North Kaysway.
พักคืนนี้แหละครับ มาถึงแล้ว แต่ประตูปิดไปแล้วครับ บอกให้ไปเข้าอีกทางหนึ่งครับ นี่คือที่ที่ผมจะ มาพักคืนนี้ครับ ก็คือวัด พรหมคุณาราม
ไปจอดตรงโน้นนะตรงไฟจอดนั่นน่ะ
ตรงไฟนีออนเหรอครับ
เออโน่นน่ะตรงโน้นน่ะ
ครับ สวัสดีครับนมัสการครับหลวงพี่ครับ
สวัสดีครับมาตรงเข้าไปเลย
ทางวัดเนี่ยเขาเตรียมที่พักไว้ให้ผม <laughs> ผมขอนอนวัดวันนี้ เพราะว่า มีนัดถ่ายคลิป ของลี้ลับ USA นะครับ ที่นี่ เพิ่งเดินทางมาถึง เหนื่อยมาก แล้วก็ อยากจะบอกว่าลมแรงมากๆเลยนะครับ แล้วเป็นลมร้อนแบบ ร้อนเหมือนตอนกลางวันคือร้อนแบบ ไม่เหมือนที่เท็กซัส เท็กซัสไม่ลมร้อนแบบนี้ ที่นี่แบบร้อนจริง ลมร้อนเหมือนไทย แต่ว่าแห้งกว่าเยอะ ไม่ชื้น คืนนี้ผมจะนอนที่นี่ ส่วนเจนุ่นเนี่ย เจนุ่นขอตัวไปนอนโรงแรมดีกว่า ห่างจากวัดไปประมาณ 10 กว่านาทีนั้นเท่านั้นเองนะครับ ถ้ามีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เอาเด็กๆมาด้วย เพราะว่าช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมนะครับ ชวนแล้วนะครับ ผมว่า เด็กๆคงไม่สะดวกหรอก แล้วตัวเด็กเองก็ไม่ได้อยากมาด้วย คือมันไม่ใช่เป็นการมาเที่ยว ผมมาถ่ายงานแล้วมันก็จะต้องแบบขับรถ เป็น10 ชั่วโมงอะในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ต้องแวะที่นู่นที่นี่ เพราะว่านัดไว้ก็คือที่นี่คือที่แรกนะครับ ที่นัดไว้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องขับเข้าเวกัส ก็มีนัดอีก 2-3 กรุ๊ปมาครับ เด็กๆก็คงจะไม่สะดวกแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนมาเที่ยวเนาะ เขาก็เลยไม่มากันนะฮะ ก็เลยมีแต่เจนุ่นนั่นแหละที่ขอมาด้วย เพราะช่วงนี้เจเขาว่างๆนะครับ เดี๋ยวขอตัวพักก่อนแล้วกัน เหนื่อยมากวันนี้ เพราะว่าขับแบบหลบเลี่ยงพายุมา คือมันอ้อมแบบ มัวแต่จะไปตั้งกล้อง <laughs> เกือบไหม้เลย วันนี้มากินข้าววัดครับ ไข่เจียว รอบดึก ขอเรียกชื่อไข่เจียวมื้อนี้ว่าเป็นไข่เจียวตั้งกล้องเกือบไหม้แล้วกันนะครับ ไข่เจียวตั้งกล้อง ต้องไหม้แบบตรงกลางนิดหนึ่ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกลิ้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 งช่องพี่จีโร่ชานช่องนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ